วันนี้น้องเหมียวบุกนครสวรรค์แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้แตงกวานะคะ อยู่ที่ GWM พระนครนครสวรรค์นะคะ วันนี้ก็แดดร้อนๆแบบนี้นะคะ พาแก๊งน้องเหมียวมาให้ทุกคนนะคะ ได้ชมนะคะว่ามีสีไหนกันบ้าง รุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกเลยตัวนี้ สีเทาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มาพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 500 GT นะคะ มาพร้อมกับชุดสปอร์ตนะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ให้ความนะคะการรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ รุ่นนี้มี 2 สีนะคะ คือสีนี้แล้วก็ตัวสีขาวนะคะ มีรถให้ทดลองขับด้วยเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ถัดมาสีฟ้าแบบนี้นะคะ มาดูกันเลย สีฟ้าสุดน่ารักแบบนี้นะคะ น้องเป็นตัว 400 Pro นะคะ สีนี้เป็นที่ฮิตมากๆนะคะสำหรับนะคะ พี่ๆนะคะที่ ใช้ในการเดินทางในเมืองนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ วิ่งได้ระยะทางนะคะ 400 กิโลนะต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจมาดูตัวจริงที่โชว์รูมได้เลยนะคะ และถัดมา นะคะเป็นสีเขียวพิทาชิโอนั่นเอง สีนี้เป็นสี limited ล่าสุดเลยนะคะสำหรับน้องแมวนะคะ สีเขียวพิทาชิโอนะคะ สองคันนี้มีเจ้าของแล้ว แต่ถ้าใครอยากดูตัวจริงมาดูที่โชว์รูมได้เลยนะคะ เอกลักษณ์เด่นของเขาเลยคือสีเขียวแบบนี้นะคะ สุดน่ารักและที่สำคัญมาดูภายในค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะคะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือมีอุ้งเท้าแมวด้วย ใครสาวกแมวนะคะ รักแมวนะคะ อยากได้อุ้งเท้าแมวต้องสีนี้เลยนะคะ สีเขียวพิทาชิโอนะคะ รุ่น 500 Ultra นั่นเองนะคะ และท่านใดนะคะที่อยากมาเจอตัวจริงนะคะของน้องเหมียวแก๊งน้องเหมียวทั้งหมดนี้นะคะ มาดูได้นะคะที่ GWM พระนครนครสวรรค์นะคะอยู่เส้นถนนพิษณุโลกนั่นเองนะคะ หรือถ้าโทรถ้าอยากเข้ามานะคะ กลัวไม่เจอ I am นะคะ หรือว่าอยากมาดูทดลองขับนะคะ ก็โทรเบอร์มาที่หน้าเพจ GWM พระนครนครสวรรค์ได้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเพจเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ I am แตงกวาค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ